มูมูลงมาก่อน ถ่ายวิดีโอลูกแป๊บหนึ่ง อัพ สวัสดีค่ะ อัปเดตวิดีโอนะคะ ลูกค้าเนอะเป็นลูกของแม่มูมูนะคะ เริ่มเดินกันแล้วเนอะวันนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด วันแล้วนะคะ น้องตัวเท่านี้แล้วนะคะ ยี่สิบเจ็ด วันเนอะน้องจะพร้อมเออย้ายบ้านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาเป็นต้นไปนะคะ ลูกค้าสนใจก็สามารถจับจองน้องไว้ก่อนได้ แล้วก็มาเลือกตัวหรือเออมาเลือกตัวน้องที่ฟาร์มได้เลยนะคะ พร้อมอุ้มกลับได้เลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาเป็นต้นไปนะคะ ก็จะว่างตัวผู้ หก ตัวเมียหนึ่งนะคะสำหรับคอกแม่มูมูเนอะมีตัวเมียตัวเดียวนะคะเนาะโอเคเนาะ น่ารักทุกตัวเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูทีละตัวเนาะเลือกดูตามสีเชือกนะคะ ลูกค้าเนาะกำลังน่ารักเลย ลูกค้าท่านใดสนใจแบบอยู่ต่างจังหวัดอะไรนี้ขอดูรูปเพิ่มเติมและวิดีโอเพิ่มเติมได้นะคะ ทักข้อความทางเพจมาได้เลยเนาะอ่าโอเคอ่าตัวแรกก่อนนะคะ เป็นเชือกม่วงเขียวนะคะ อ่า ตัวผู้นะคะ นี่นะคะ ตัวอ้วนๆเลยกลมๆเลยนะคะเนาะม่วงเขียวนะคะ เนาะแข็งแรงทุกตัวเลยนะคะม่วงเขียวเนาะตัวที่สองนะคะม่วงเทานะอ่า นี่อ้วนๆเลยนะคะ ลูกค้าอืม ยี่สิบเจ็ดวันนะคะ นี่ม่วงเทานะคะอาหารหน้าหน่อย <laughs> โอเคนี่ม่วงเทานะคะ โอเคต่อไปนะคะ เป็นม่วงส้มนะคะ นี่เชือกม่วงส้มนะคะ ลูกค้าเนาะ น่ารักทุกตัวเลยนะคะ นี่ด้านหลังเขานะคะ เนาะม่วงส้มก็ตัวผู้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เอ่อม่วงดำนะคะ นี่ อ่าหมีหมีเลยนะคะ มูทูมากเลยค่ะ หล่อๆทั้งนั้นเลยตัวผู้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวเออชมพูเหลืองนะคะ ลูกค้าเนาะ นี่นะคะ หล่อเหมือนกันนะคะ ตัวผู้นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ เนาะ อ่า ต่อไปนะคะ เป็นตัวเมียนะคะ อ่า ตัวเมียมีตัวเดียวนะคะ หน้าหวานเลย น่ารักเหมือนกันนะคะ เป็น ชมพูส้มนะคะ นี่นะคะ ชมพูส้มนะคะ ตัวเมียเนาะ นี่ น่ารักมากนะคะ เนาะ ด้านหลังตัวก็ไล่ๆกันหมดค่ะ อ่า มีอีกตัวหนึ่งนะคะ น้องเล็กตัวนี้จะน้องเล็กสุดนะคะ อ่า ลืมไป อ่า ตัวม่วงชมพูค่ะเนาะ นี่นะคะ แบ๊วๆเลยนะคะ ตัวเล็กสุดนะคะ ในคอกนะคะ แต่น่ารักทุกตัวค่ะลูกค้าเนาะ ไม่ได้เล็กต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ เนาะ นี่นะคะ หล่อเหมือนกันนะคะ น้องเป็นตัวผู้นะคะ ตาแป๋วเลยนะคะ ตัวนี้ โอเคเนาะ ก็แข็งแรงกันทุกตัวนะคะ น่ารักค่ะ เนาะกำลังเล่นนะคะ ยี่สิบเจ็ดวันก็เริ่มเล่นกันแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสามวันจะเริ่มหัดให้ทานอาหารแล้วเนาะ กำลังชุลมุนมากช่วงนี้ <laughs> เนาะ น่ารักทุกตัวนะคะ อืม โอเคเนื้อลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ที่อยู่ฟาร์มนะคะ อยู่คลองสิบนะคะ เออสายธัญญะนะคะ จังหวัดปทุมนะคะ สามารถมาดูน้องตัวจริงที่ฟาร์มได้นะคะ ทางฟาร์มเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ยังไงสนใจก็ติดต่อสอบถาม เออรายละเอียดเพิ่มเติมมาละกันเนอะ เด็กๆน่ารักทุกตัวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ